นะครับมื้อนี้ก็ เอางัวมาผูกไว้กลางทงเก่าเลยพี่น้องเด้อนะครับที่เก่าไล่ลัดงัวหน่อยมานะครับ มันดื้อนะครับมันมึนเลยพี่น้องเด้อผมนะ โอ้ยสุดยอดเลยครับงัวหน่อยยังมามึนคักมึนแน่นะครับ มันชอบหยอกชอบดุดเด้อพี่น้องเด้อ ว่า มันไล่ดุด ไปเรื่อยนะครับ ความมึนนะ คือความมึนงัวหน่อย จับขาหลังไว้เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ มันเตะ มันชอบหยอกล้อนะครับ โอนไปแล้วครับไปแล้ว นะครับเมื่อนี้ก็งัวผมก็จะมาผูกไว้แถวนี้ ที่เก่าที่เดิม ตรงที่ผูกไว้หมู่บ้านนี่นะครับนี่ ว่านนี่ผมก็ผูกไว้แถวนี้ จนถึงเวลา ประมาณสิบโมงนะพี่น้องนะผมจะจะมาเบิ่งใหม่นะครับ นี่ ผูกไว้ให้มันกินหญ้า ตามทุ่งนา ยามมื้อเช้ากินลำข้าว กับกากน้ำตาลนะครับผมมากินแบบนี้ทุกๆตอนเช้านะครับ แถวนี้นะครับมีหญ้าหลายเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับตาม ทุ่งนา นะครับเลาะทุ่งนา ยามมื้อเช้าอากาศคือจะ แดดร้อนคักพี่น้องเลยมื้อนี้นะครับ ผลว่าน้อยผมนะครับ มึนคัก ผมจะบ่ยึดเฝ้าเลยพี่น้องเด้อนะครับ หลังจากที่ผูกงัวเสร็จนะครับ ผมก็จะไปทำงานอย่างอื่น ไปทำงานหลักนะครับ ควบคู่กับเลี้ยงงัวได้พี่น้องเด้อ อาชีพของผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทุกคน